เตรียมเปิดตัว realme Narzo เจ็ดสิบ x ห้าG ที่อินเดีย วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ ล่าสุดทาง realme India ก็ได้ประกาศเตรียมเปิดตัว realme Narzo เจ็ดสิบ x ห้าG สมาร์ทโฟนตัวกลางรุ่นใหม่ของแบรนด์ นอกจากจะประกาศวันเปิดตัวแล้ว ทางแบรนด์ยังได้เผยข้อมูลราคา โดยว่าจะอยู่ที่ต่ำกว่า หมื่นสองพัน รูปี หรือประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นครับ ทั้งยังรองรับการชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ และให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลด้วยครับ สำหรับดีไซน์ตัวเครื่องจะมีโมดูลกล้องหลังทรงกลม ขอบแบนเรียบ และได้กล้องหลัง สอง ตัวครับ นอกจากนี้ข้อมูลอื่นๆของ realme Narzo เจ็ดสิบ x ห้าG ยังไม่เผยออกมานะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ